ครับแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า คือเขามีการเปรียบเทียบกันสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยเขาบอกว่าโอ้ยถ้าสมัยนี้เนี่ยอย่าง คฤหาสน์ อย่างฮิปปี้ไม่ได้เกิดหรอกเพราะเขาไม่นิยมมวยฝีมือพี่มีความคิดเห็นยังไง คือมวยสมัยเนี้ย คือมวยฝีมือไม่ได้รับความนิยมจากแฟนมวยบางทีโอ้หนีอย่างเดียวหนีอย่างเดียวอะไรเงี้ย
มันก็ไม่เสมอไปนะพี่ก็ไม่ค่อยหนีเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม เหรอ
บางทีเดินออกวุธด้วย
อืมอืมอืม
มันแล้วแต่จังหวะ
ใช่ใช่ไหม
แล้วพี่ถามว่า
อืมอืมอืม
อย่าง หลังสวนเนี่ยพี่ต่อให้เขาเอาหลังพิงเชือกได้ไหมพี่จะเดินไปหาเขาเอง
ครับ อืมเขาก็ไม่ถอย
เขา ไม่ให้ห้าม ต่อให้เขาถอยอย่างเดียวเดี๋ยวพี่จะเดินเอง
อ่า ใช่ไหม <laughs> เออ
แล้วใครเขาจะประกบอะถ้าต่อไม่ใช่ไหมล่ะ
เออ อืมอืมอืมใช่ใช่
มันก็ต้อง มีที่มาของการเวลาเราถอยมั่งเดินมั่งมันก็มี
ใช่ใช่อ่าอ่าอ่าแต่ว่าเวลาพี่เจอกับคู่ชกเขาก็ตัวใหญ่กว่าพี่ทุกคนเลยแล้วใหญ่กว่าเยอะด้วยใช่ไหมแล้วจะให้เราไปเดินก็ไม่ได้ก็ไม่ไหวใช่ไหมอืมมันก็ต้องอาศัยความปราดเปรียวว่องไว
เวลาสมมติพี่เป็นเขาเนี่ย
อืมอืมอืม
ชกกับคฤหัสถ์
ครับ
เขาต้องแก้มาแล้วว่ามึงอย่าไปถอยนะมึงต้องเดิน
ครับ
มันก็ต้องอย่างนี้
อืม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 
การแก้มวยผม ใช่พอประกบกับคฤหัสถ์เอ้ยมึงถอยนะอย่าเดิน
ครับ ครับ
อย่างนี้มันก็ จะชนะพี่ได้ไงถ้าไม่เดินมา
อืมอืมอืมพี่เซียนมวยยุคก่อนกับยุคปัจจุบันเนี่ยพี่คิดว่ามันมีข้อแตกต่างกันยังไงบ้าง
ยุคนี้ส่วน จะเน้น
ความแข็งแรง
ความแข็งแรงมากกว่า
แล้วยังไงเรื่องของอาวุธมันเป็นยังไงบ้าง
อาวุธก็ ไม่เท่าไหร่
หรอแข็งแรงไว้ก่อนปั้มรัดฟัดตีทุ่มทิ้งหักเท
เน้น แข็งแรง
ใช่ไหม
ครับ มันเลยออกอาวุธไม่สวยงามเท่าไหร่
อืมแล้วอาวุธก็หายไป
ครับ
อาวุธมวยไทยที่หมัดเท้าเข่าศอกมันก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่
ใช่
ถูกปะแล้วอย่างบนล็อกอะพวกเซียนมวยใช่ไหม
อันนี้นี่ ตรงนี้แหละจุด
ยังไง ทำไมเขามีอิทธิพลมาก
อิทธิพลครับ
สมัยก่อนเป็นยังไงพี่
สมัยก่อนมัน
เขาไม่มีอะเขามีไหมมีอย่างเดียวนี่อย่างเดียวมีไหมสมัยก่อน
ก็มีมั่งแต่ว่านานๆมีที่มัน
เหรอ
สมัยนี้มันทุกอย่าง
เหรอ
ไอ้มวยตัวเล็กขึ้นไปเป็นรอง
อืม อืมอืม
นอกจากจะเดินต่อยเท่านั้นถึงจะชนะได้
อืม ครับ
จะต่างคนไปเต้นก็
อืมอืม
ราคามันก็ไปไปไปคนก็ต่อไปไปไป
อืมอืมอืม
กรรมการให้คะแนนง่ายไป
อ
ไม่ต้องไปื
มครับก็
สิ่งแวดล้อมทุกวันนี้สิ่งแวดล้อมเท่านั้น
อืมอืมอืม ก็เลยทำให้ มวยไทยสมัยนี้อย่างที่บอกเสน่ห์มันก็ลด
ครับผม
หายไปนะครับในเรื่องของอาวุธมวยศิลปะแม่ไม้มวยไทยต่างๆอาวุธมวยมันก็ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหมมันมีหลายปัจจัยมวยไทยยุคใหม่นะพี่นะเออ นะฮะก็ แต่ถ้าพี่เซียนเนี่ย ถ้าพี่เซียนต่อยยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเป็นไงบ้างจะเป็นยังไงบ้าง ครับพี่เซียน มาอยู่ยุคเนี่ย
ผมว่าต่อยง่ายนะมวยสมัยนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยมีอาวุธเท่าไหร่
<laughs> เหรอ
ครับ
แต่เขาจะบีบพี่นะพี่เขาเซียนโหบีบนะพี่หนีอย่างเดียวอย่างนี้พี่จะแก้ยังไงอะ
พี่ว่าชกง่ายกว่าสมัยก่อนชกสมัยก่อน
เหรอ อืมอืมสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนที่ สมัยก่อนยุคมวยไทยยุครุ่งโรจน์สุดๆเนี่ยอยู่ประมาณปี ที่พี่อ่ะแบบรุ่นลูกพี่อ่ะ ถูกปะจริงไหม
ครับ
มันยุครุ่งโรจน์ยังไงมันสุดยอดกันแน่
โอ้สมัยก่อนเอาเฉพาะค่าดูแล้วกัน
ใช่ไหม
180นี่ต้องมีล้านกว่า
เก็บแค่180
230นี่มี ล้าน
200กว่าทุกวันนี้ 500ยอดยังไม่ถึงล้านเลย
500 ยังไม่ถึงล้าน
สมัยก่อนนี่2 ล้านขึ้น3 ล้าน
ครับ
ใช่ไหม ก็ดูตรงนี้ดูง่ายๆเลยดูแค่ยอดผ่านประตู
ครับ
ใช่ไหมมวยไทยยุคก่อนมันได้รับความนิยมจากคนมวย มาก
อย่างพี่ชกมวยลุมพินีเนี่ยมวยเริ่ม6 โมงเย็นบ่าย4 โมงนี่คนเต็ม
เต็มละมารอซื้อตั๋ว
รอซื้อตัว
นะแฟนมวยที่นึกภาพไม่ออกนะผมแนะนำให้ไปดูคลิปเก่าๆนะครับแล้วดู มวยด้วยแล้วดูข้างหลังอ่ะมันจะมีแฟนมวยในเวทีมันจะเห็นด้วยเต็มไม่หมดเลยดำไปหมด
ต้องตะแคง
ต้องเอียงข้างยืนดูสมัยก่อนนะครับเพราะว่ามันแน่นมากๆนะครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของมวยยุคก่อนนะครับที่เราเนี่ยอยากจะให้ แฟนมวยรุ่นหลังๆเนี่ยเขาสัมผัสตรงนั้นนะครับก็เลยเนี่ยแหละเรามาตามรอยมวยเก่าอย่างคฤหาสน์นี่แหละนะครับมาเล่าถึงอดีตให้ฟังนะครับว่ายุคก่อนสมัยก่อนเนี่ยมวยไทยเป็นยังไงนะครับ สมัยก่อนเนี่ยฝรั่งก็น้อยด้วยเนาะฝรั่งเนี่ยแทบไม่มีเลยอาจจะมีแหละ แต่คือไม่ต้องพึ่งฝรั่งเอาง่ายๆนะครับจัดมวยโปรโมเตอร์ไม่ต้องพึ่งฝรั่งเลย ยอดก็2 ล้าน3 ล้านนะครับยุคสมัยก่อนเห็นบอกว่าพี่เซียนเนี่ยเป็นนักชกคู่บารมีของน้าทรงเลยทรงชัยรัตนสุบรรณ
ชกทุกต่อยทุกเดือน
ใช่ไหมน้าทรงพูดอะไรกับพี่เซียนบ้างไหม สนิทกันขนาดไหนกับน้าทรง
ก็ สนิทพอประมาณครับ
<laughs>